เอาละครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับเกมก็ได้อัปเดตแล้วนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เป็นเวลาตอนประมาณตีห้าเกือบจะตีห้าครึ่งนะครับ แล้วเกมก็ได้อัปเดตเฉยเลยครับทุกคน จะบอกว่านะครับระหว่างที่พี่เอ็มกำลังตัดคลิปอยู่นะครับ พี่เอ็มก็ต้องถึงกับวางมือครับทุกคน <laughs> ต้องถึงกับวางมือแล้วก็ต้องมาทำการอัดคลิปนะครับอัปเดตใหม่ซึ่งตอนนี้นะครับในตู้ summon จะเป็นเจ้า ichigo ใช่ไหมครับมันคือ ichigo ใช่ไหมครับหรือเปล่าอันนี้คือพี่เอ็มไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าคือตอนนี้ครับพี่เอ็มก็อยากได้ตัวนี้มากครับเพื่อที่ว่าจะได้มารีวิวให้น้องๆทุกคนนะครับได้ดูกันเอาเป็นว่านะครับสำหรับตัวนี้พี่เอ็มจะหมดไปกี่ gem นะครับก็ไปสุ่มกันเลยครับผม โอเคมาเลยครับบอกเลยว่าพี่เอ็มนะครับตื่นเต้นมากนะครับ โอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยเอาเป็นว่าจะไปแบบแพ็กเกจคูณสิบเลยครับ <laughs> เอาต้าแลนะครับตัวแรก ตัวที่สอง rare นะครับ ตัวที่สามโอ้โห ultra rare เฮ้ยอย่าบอกว่าห้าดาวอาจจะออกในตู้นี้ก็ได้ครับหรือเปล่า rare นะครับผม แล้วก็ rare นะครับ เดี๋ยว ขอห้าดาวได้ไหมครับห้าดาวต้องมานะครับผม ตัวต่อไปครับ ยัง rare นะครับ แล้วก็ rare อยู่นะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปครับ ก็ rare นะครับ <laughs> เดี๋ยว โอเคตัวต่อไปก็ rare ครับ สำหรับแพ็กเกจแรกก็ยังไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอ็มจะไปต่อกับแพ็กเกจที่สองต่อเลย จะไปครับ rare นะครับผม แล้วก็ยัง rare นะครับ แล้วก็ยัง rare เหมือนเดิมเลยทุกคน โอ้โห rare อย่างรัวๆเลยครับ จัดไป โอเคครับผมในที่สุดพี่เอ็มก็ได้เจ้า ichigo hollow ใช่ไหมครับใช่ไหมเจ้าคือเจ้า ichigo hollow ใช่ไหมครับพี่เอ็มก็หมดไปแค่สองแพ็กเกจนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดวงดีมากครับเอาเป็นว่าก็เปิดต่อให้หมดเลย โอเคสรุปว่าพี่เอ็มก็ได้เจ้า ichigo hollow มานะครับ สำหรับเจ้า ichigo hollow เดี๋ยวก่อนนะ เจ้า ichigo hollow นะครับโอ้โหเดี๋ยว นายจะต้องเท่แน่นอนใช่ไหม <laughs> โอ้โหว้าวเดี๋ยวนะครับ เหมือนว่าเขาจะมีแสงออร่านะครับเป็นสีแดงใช่ไหมครับแล้วก็ข้างหลังผมเขาก็ยาวมากเลยครับทุกคน โอ้โหถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวยงามครับเอาเป็นว่าสำหรับตัวนี้นะครับเขาจะเด่นเขาจะดีหรือว่าเขาจะเก่งไหมก็ไปรีวิวกันเลยครับตอนนี้พี่เอ็มก็ได้เข้ามาใน map แล้วนะครับเอาเป็นว่าพี่เอ็มจะต้องดูก่อนนะครับว่าพี่เอ็มได้เปิดเอฟเฟกต์หรือเปล่าสรุปว่าก็ลืมเปิดนะครับเดี๋ยวขอเปิดก่อนละกัน จัดไปครับแล้วก็เอาเป็นว่านะครับเจ้า ichigo hollow นะครับ ราคาขายนะครับสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท ไม่มั่นใจนะครับว่าเขาจะโจมตีพื้นหรือว่าโจมตีตัวแอนนะครับ วางเลย โอเค เหมือนว่าเขาจะยืนพื้นนะครับ ก็วางไปเลยครับผม มาดู skill เขากันครับ skill ของเขาคืออะไรครับ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนว่าจะเป็นการปล่อยพลังไปข้างหน้านะครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็สำหรับเจ้า ichigo hollow นะครับ ตอนที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ damage เขาจะเป็น หนึ่งร้อย ครับ ระยะ ยี่สิบสอง แล้วก็เวลาโจมตี ห้า วินาทีนะครับ เอาเป็นว่าเหมือนว่าเจ้าตัวนี้ครับ เขาจะสามารถโจมตีเป็น เอ โอ อี ได้เลยครับ ตั้งแต่เราวางนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอ็มจะปรับเขาเป็น Strongest ก็แล้วกันครับผม แล้วก็สำหรับขั้นแรกนะครับ ใช้เงิน สี่ร้อย ก็จัดไป เงิน สี่ร้อย สำหรับขั้นแรกนะครับ ตอนนี้ damage เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครับ ระยะกับเวลาก็ยังเท่าเดิมนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขั้นที่สองนะครับ เขาจะเพิ่มระยะมา เก้า ครับ แล้วก็เพิ่ม damage มา หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วก็เหมือนว่าจะเปลี่ยนท่านะครับ จะเป็นท่า power หรือเปล่า ใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าขั้นที่สองใช้เงิน ห้าร้อย บาทก็จัดไป เรียบร้อยครับ คือตอนนี้นะครับระยะเพิ่มมาเยอะมากครับ ระยะเพิ่มมาเป็น สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ damage เป็น สองร้อยเก้าสิบห้า ครับ เวลาโจมตียังเหมือนเดิมนะครับ ห้า วินาที แล้วก็ท่าโจมตีของเขานะครับ คืออะไรครับ คือการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ปล่อยพลังลงมาใช่ไหมครับ โอ้โห ว้าวนาย นายมันจะสุดยอดสุดเป่งไปเลยนะครับ เอาเป็นว่าขั้นที่สามนะครับ ขั้นที่สามใช้เงินไม่เยอะเลยครับ แค่หกร้อยบาทก็จัดไป โอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ในขั้นที่สามนะครับ damage เป็น สี่ร้อยสิบ นะครับ ระยะยัง สามสิบสอง แล้วก็เวลาก็ยังเหมือนเดิมครับ ห้า วินาทีนะครับ ถ้าการโจมตีของเขาตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าโอ้โห ทำไมดูมุมนี้มันเท่มากๆเลยอะครับทุกคน ไม่นะ นายจะเท่แบบนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยว จะเท่เกินไปแล้ว โอ้โห เอาเป็นว่านะครับ ในขั้นที่สี่ เจ้า ichigo hollow นะครับ ใช้เงินอัปเกรด แปดร้อย บาทก็จัดไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับ damage เพิ่มมาเป็น ห้าร้อยสี่สิบ ครับ ระยะกับเวลาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นว่าในขั้นที่ห้านะครับ ใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ แล้วก็จะเพิ่มใช่ไหมครับ เขาจะเพิ่มระยะมา สิบ แล้วก็เพิ่ม damage แปดร้อย เลยเหรอครับ เดี๋ยว อันนี้คือตัวละครเลเวลศูนย์นะครับ damage แปดร้อย เดี๋ยวก่อนนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ หรอครับ เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน damage หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กับตัวละครเลเวลหนึ่งนะครับ เนี่ย เฮ้ย นายมัน มันจะโหดเกินไปหรือเปล่าครับ แล้วก็เหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนท่าโจมตีด้วยครับ ซึ่งท่านี้ครับ พี่เอ็มก็ไม่มั่นใจนะครับว่าอ่านว่าอะไร เอาเป็นว่าก็มีเงินแล้วครับ อัปเกรดเลยละกัน เรียบร้อยครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับ ระยะเมื่อกี้ครับ เป็นระยะที่เขาโดนลบมาสิบนะครับ ไม่ใช่บวกสิบนะทุกคน ระยะเขาโดนลบมาสิบนะครับ แต่ว่า เดี๋ยว เฮ้ย มันคืออะไรครับ มันคือเสา เสาอะไรอะเสาไฟเหรอครับ <laughs> เอาจริงๆคือ มันคือถ้าอะไรพี่เอ็มก็ไม่รู้อะครับ คือแต่ว่ามันแลกมากับระยะที่ลดลงนะครับ แต่ว่า damage เพิ่มขึ้นครับ แล้วก็อัปเกรดในขั้นที่หกนะครับ ใช้เงิน สามพัน แต่น้องๆดูนะครับว่า damage ครับ เพิ่มมา หนึ่งพัน นะครับ damage เพิ่มมา หนึ่งพัน กับตัวละครเลเวลหนึ่งทุกคน พี่เอ็มไม่อยากจะคิดนะครับว่าถ้าเจ้าตัวเนี้ยครับ เขาเป็นเลเวลแปดสิบอะครับ เขาจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าในขั้นที่หกนะครับ เขาจะเพิ่ม damage มา หนึ่งพัน แล้วก็จะลดเวลานะครับ ศูนย์จุดสาม วินาที เอาเป็นว่าครับ พี่เอ็มก็มีเงินแล้วก็จัดไปครับ เรียบร้อยตอนนี้นะครับผม damage ลงแล้วนะครับ เป็น สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ ระยะ ยี่สิบสอง ครับ แล้วก็เวลา สี่จุดเจ็ด วินาทีนะครับ เอาเป็นว่านะครับตัวนี้อาจจะ อาจจะเทพใกล้ๆกับเจ้ากรเลยครับ หรือว่าอาจจะเทพกว่าก็ได้นะครับ คืออันนี้พี่เอ็มก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าพี่เอ็มก็ยังไม่มีเจ้ากรห้าดาวนะ แต่ว่าครับ แต่ว่าทุกคนดู ดู skill ของเขาครับ มันเท่มากๆเลย แล้วก็เอาเป็นว่านะครับ ถ้าน้องคนไหนทราบว่า skill นี้เขาเรียกว่าอะไรก็สามารถบอกพี่เอ็มได้นะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่จำเป็นจะต้องมีมากครับ ก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับเจ้า ichigo hollow นะครับ เป็นหนึ่งตัวใหม่ที่พี่เอ็มคิดว่านะครับเขาจะเป็นตัวที่ติด meta ครับ เอาเป็นว่านะครับแล้วน้องๆล่ะครับ คิดเห็นว่าเจ้าตัวเนี้ยครับเขาเก่งหรือไม่แล้วก็เขาดียังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มากันได้เลยครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมารีวิวเจ้า ichigo hollow นะครับแค่นี้ละกันแล้วก็ถ้าหากน้องคนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย